สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ตอนเย็นก็เลยกลับมา รดน้ำต้นลำไยนะครับ ตอนนี้ ตัวน้ำมันยัง หมุนมีแรงครับเนี่ย เห็นไหม ลูกตอนนี้ก็ไปหมดแล้วครับเนี่ย ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วแต่เราก็ต้องดูแลนะครับ นี่คือลำไยที่บ้านนะครับ แต่ที่สวนนี่ก็ตอนนี้ก็ เรียบร้อยทุกอย่างครับ ทั้งคงทั้งขายนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรามาเดินมาดูหน่อยว่าที่บ้านยังมีลูกแบบนี้อยู่นะครับ เขาเรียกว่าเอาไว้ให้แขกกินนะครับเนี่ย แขกที่มาจากอินเดีย ลูกก็ประมาณนี้นะครับ เหลือไม่กี่พวงแล้วตอนนี้ ต้นฝั่งนู้นก็แห้งหมดครับขนาดรดน้ำนะครับ คือสรุปแล้วไม่ได้กินนะครับเนี่ย มันแห้งหมด เลยมาถ่ายคลิปให้ดูตอนเย็นนะครับ แต่น้ำนี้ก็ต้องรดทุกวันนะครับ ไปมาดูลูกมันเน่าหมดแล้วครับ ตอนนี้ ใครขอซื้อก็ไม่ขายนะครับ เพราะว่ามันขายไม่ได้ครับตอนนี้ลูกแตก ลูกเป็นน้ำหมดแล้ว ฝนไม่ตกน่าจะเป็นเดือน 3 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่ตกเลยนะครับแห้งหมด ขนาดรดน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับ พออายุมันเกินมันก็จะร่วง ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วเนี่ย แกะมาปุ๊บเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ลูกมันแตกเนี่ยคอยดูนะแกะมาเป็นอย่างนี้ แตกหมดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไปทำลำไยแห้งได้อยู่ แต่ลูกมันเล็กมากเลย จับอย่างนี้เขย่าแล้วมันหล่นเลยครับ จับแล้วเขย่าแล้วมันหล่น ก็มีแต่ต้นอยู่นี้ต้นใหญ่นะครับเนี่ย ดูเนื้อมันก่อน ดูข้างบนเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับ ฝนไม่ตก แต่ก็กินได้อยู่นะครับเนี่ย นี่ครับต้นนี้ก็ ประมาณนี้ครับเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็ จะมาถ่ายให้ดูว่าลำไยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ที่บ้านนี่คือเราไม่ได้ขายให้ใครนะครับ คือปลูกไว้กินเองครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นฝาก ติดตามคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงราดสารอะไรปีหน้ายังไงเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ